สัมพันธ์หรือสานสัมพันธ์อันดีนะครับเป็นการ ทำงานร่วมกัน นะครับแก้ไขปัญหาร่วมกันผมถือว่าลำพังเทศบาลหน่วยงานเดียวเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาร่วมไปด้วยดีได้ถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องในชุมชนทุกชุมชนนะครับอีกทั้งผมเชื่อว่างานในค่ำคืนนี้ยังเป็นการสานความสัมพันธ์สร้างความเข้าใจอันดีให้เกิดขึ้นในชุมชน ด้วยดีตลอดไปนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับประธานเครือข่ายตลอดจนคณะกรรมการเครือข่ายชุมชนทุกๆท่านที่ได้ ร่วมจัดงานขึ้นครั้งนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาอัน มงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงานสานสัมพันธ์ชุมชนณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกสมศักดิ์ตันติเสรณีพี่น้องขอเสียงตบมือดังๆหน่อยพี่น้องเอ้ย ต่อไปนะครับการแสดงเปิดงานนะครับเสน่ห์สง